สอบไม่ผ่าน
พ่อกับแม่ครับ อย่าเพิ่งดุผมเลยได้ไหมครับ ผมสอบไม่ติดโรงเรียนดัง
สอบไม่ติดโรงเรียนดัง
แม่ครับ พ่อครับ
จะร้องทำไม เรื่องแค่นี้เอง
หมายความว่าไงครับ
แค่สอบไม่ติดโรงเรียนดังเนี่ย ไม่เห็นจะเป็นเรื่องใหญ่เลย หยุดร้องไห้แล้วเดี๋ยวมากับพ่อ เดี๋ยวพ่อจะพาไปเจอกับใครบางคน
โอ้ย สมัยจบป หก อ่ะน้าก็สอบไม่ติดโรงเรียนดังเหมือนกันนี่
คนนี้เพื่อนพ่อ ชื่อนาชวิน เป็นคนใต้ เป็นเจ้าของรีสอร์ทและก็เปิดแกลเลอรี่ทำงานศิลปะ คนรู้จักทั่วโลกเลย
อย่าไปคิดมากนี่ไอ้หนูสอบไม่ติดก็คือสอบไม่ติดอย่าไปกังวลช่างมันช่างมันถ้าหลุดหมดว่าเราก็สอบไม่ติดนะเราก็แค่หาอย่างอื่นที่เรามีความสุขแล้วก็ทำให้มันประสบความสำเร็จในชีวิตแค่นั้นเลยเดี๋ยวนะโชว์อะไรให้ดูแป๊บหนึ่ง นี่นี่นี่ผลงานของน้านี่ดูเลยนี่
โอ้ น้าเป็นเจ้าของรีสอร์ท มีแกลเลอรี่ และยังเปิดฟาร์มเลี้ยงม้าอีกด้วยเหรอครับ
ใช่น้าเป็นเจ้าของรีสอร์ทเปิดแกลเลอรี่มีฟาร์มเลี้ยงม้าเออและที่สำคัญนะ น้าเนี่ย เลี้ยงแกะด้วย สามพัน ตัวที่ประเทศออสเตรเลียถ้าว่างๆนี่ให้พ่อเองกันพาไปเที่ยวแม็กพาลูกไปเที่ยวนะ
น้าสอบไม่ติดโรงเรียนดัง แต่ทำไมน้าถึงประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้ล่ะครับ
ไม่ใช่ว่าน้าสอบไม่ติดแต่น้าเรียนไม่จบด้วยซ้ำ
ฮะ น้าเรียนไม่จบ
อืมน้าเรียนไม่จบแต่ว่าอันนั้นนั้นมันไม่ใช่เป็นตัวอย่างที่ดีอะลูกตอนนั้นนั้นบ้านน้ามีปัญหาน้าไม่มีตังเรียน แต่ก็ไม่ใช่ว่าเป็นปัญหาในชีวิตนะน้ามองว่าถ้าน้าไม่ได้เรียนน่ะน้าก็หาอย่างอื่นที่น้ามีความสุขและน้าก็ต่อยอดจนกระทั่งประสบความสำเร็จในชีวิตได้ลูก หรือทั้งหมดทั้งปวงนะ น้าขอสรุปให้ฟัง มันต้องหาแก่นของชีวิตให้เจอ
แก่นของชีวิต
อืม แก่นของชีวิตอะไรที่เราทำแล้วมีความสุขก็ทำสิ่งนั้นต่อยอดฟังดีๆนะคนดีน้าไม่ได้บอกนะว่าการเรียนโรงเรียนดังๆเนี่ยมันจะดีหรือมันจะไม่ดีทุกๆที่อ่ะมันมีดีแล้วก็ไม่ดีเหมือนกันหมด เราสามารถเรียนรู้ได้หมดไม่ว่าจะในโรงเรียนนอกห้องเรียนตามสถานที่ต่างๆมันเป็นองค์ความรู้หมดเลยถ้าหนูชอบนะหนูก็แค่เรียนรู้แล้วก็ต่อยอดแล้วก็เอาสิ่งนั้นนะมาทำให้เกิดความสุขและทำให้เกิดความประสบความสำเร็จในชีวิตแค่นั้นเลย
จริงด้วย มันอยู่ที่ตัวเราเองที่จะไม่หยุดที่จะเรียนรู้
อืมนี่ไอ้แม็กเอ็งอะพาลูกเอ็งอะมาหาฉัน ฉันว่าลองพาไปหาไอ้ดิวสิไอ้ดิวที่มันสอบได้ที่หนึ่งทุกปีอะไอ้ดิวมันน่าจะมีแง่คิดดีๆให้ลูกเองนะเว้ย
เออจริงว่ะ ไปลูก เดี๋ยวไปหาน้าดิวเพื่อนพ่ออีกคน ชวิน ไปเป็นเพื่อนหน่อยดิ
ได้
นี่จ้ายี่สิบนะจะไม่ยา
หืมเดี๋ยวนี้สวยขึ้นนะเนี่ย
รู้จ้ารู้จ้า
<laughs> กลับดีๆนะ
เออโทษทีนะแกยุ่งหน่อยอ่ะเปิดร้านขายของชำก็แบบนี้แหละ
เออไม่เป็นไรหรอกนะ
เออ ว่าแต่ลูกแกนี่น่ารักนะ น้าเป็นเพื่อนพ่อเราพ่อเราว่ารู้ดีว่าน้านะสอบได้ที่หนึ่งตั้งแต่ปหนึ่งจนถึงปหกเลยนะแล้วก็สอบติดโรงเรียนดังอันดับหนึ่งของจังหวัดเลยแล้วมีคะแนนนำเป็นที่หนึ่งตลอด
โหน้าเก่งจังเลยครับ
โอ้ยเก่งขนาดนี้นะก็เกือบเอาตัวไม่รอดตอนน้าเรียนจบใหม่ๆอะนะอุ้ยตกงานตั้งหลายปีเนี่ย
น้าเรียนเก่ง ได้ที่หนึ่งตลอด แต่ทำไมตอนที่น้าเรียนจบใหม่ๆ น้าถึงจะตกงานล่ะครับ
อืม เรื่องอะนะมันก็นานมาแล้วนะแต่น้าจะเล่าให้ฟังก็น้าเก่งไงแต่ว่าเก่งอยู่แต่ในกะลาอยู่ในพื้นที่ของตัวเองเก่งแบบเก่งจนงงอะน้าจะยกตัวอย่างให้ฟังกันละกันปลาเนี่ยมันอยู่ในน้ำใช่ไหมลูกมันก็มั่นใจว่ามันว่ายน้ำเก่งแต่มันก็ไม่รู้หรอกนะลูกเนาะว่าบนอากาศเนี่ยก็มีนกที่บินเก่งเหมือนกัน ฉันใดก็ฉันนั้นปลาเนี่ยจะให้ขึ้นไปบินอยู่บนอากาศเหมือนนกมันก็ทำไม่ได้ส่วนนกเนี่ยนะจะให้ลงมาว่ายน้ำเหมือนปลามันก็ทำไม่ได้ เพราะงั้นก็เหมือนกับคนนะลูกเรามีความชอบเรามีความรักเรามีความถนัดในแต่ละสิ่งแต่ละอย่างไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นหนูเนี่ยก็ต้องค้นหาให้เจอว่าหนูชอบอะไรอยากทำอะไรอยากเป็นอะไรแล้วหนูก็มุ่งเน้นและตั้งใจทำสิ่งนั้นให้ประสบความสำเร็จ เข้าใจไหมลูก
ครับ
อืมงั้นลองบอกน้าหน่อยสิว่าแก่นของมันเนี่ยคืออะไร
คือค้นพบให้เจอว่าเราชอบอะไร แล้วเรียนรู้ในสิ่งนั้นให้มีความสุขครับ
อืมเก่งมากฉลาดสมกับเป็นหลานนะถูกแล้วลูกไม่ใช่เน้นแล้วก็มุ่งแต่จะเอาเกรดสี่จะเอาแต่ที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่งมันน่ะไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิต
พ่อดีใจนะ ที่ลูกคิดได้แบบเนี้ย
ครับพ่อ พ่อครับ แล้วแม่ล่ะครับ
เดี๋ยวแม่เนี่ย พ่อไปคุยให้เอง
อืมน้าก็จะช่วยพูดให้ด้วยแม่เราอะเพื่อนสนิทน้าเองชวินเป็นเพื่อนหน่อยดิ
คุณจำไม่ได้เหรอ สมัยตอนที่คุณเรียนเนี่ย คุณเองก็ไม่ชอบการถูกกดดันแบบนี้เหมือนกัน
แต่ว่า
แค่ลูกเราเป็นคนดี มีความสุขเนี่ย มันก็พอแล้วไม่ใช่เหรอ
ฉันขอโทษนะ ที่ทำให้ลูกเสียใจอ่ะ
ลูกเองเนี่ย ก็เสียใจไม่แพ้คุณหรอก
แม่ครับ ผมขอโทษนะครับที่ผมสอบไม่ติด แต่ผมสัญญาว่า ไม่ว่าผมจะเรียนที่ไหน ผมจะตั้งใจเรียน และประสบความสำเร็จให้ได้ครับ
แม่ขอโทษนะ ที่ทำให้ลูกเสียใจ มานี่มา
แน่ ทำอะไรกันเนี่ย
ปู่ย่า
ย่าได้ข่าวว่าหลานใครเอ่ยสอบไม่ติดหลานย่านี่เอง ไม่ติดไม่เป็นไรเนี่ยวันนี้ ย่าเอาพิซซ่า มาเลี้ยงปลอบใจหลาน
สอบไม่ติดไม่เป็นไรปู่ไม่ซีเรียส นี่เห็นไหม ของกินเยอะเลยลูกเดี๋ยวเราฉลองกันดีกว่าลูก
แกะเลย
เยอะแยะเลยนะ